YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง 7 โอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ เอาละครับ รีวิวตัวละครอย่าง Esdeath นี่เลยนะครับ หาจากไหนล่ะ หลายๆ คนน่าจะมีคำตอบและคำถามเป็นอย่างมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณคุณ AJM C7 ด้วยละกันนะครับ ที่เอามาให้รีวิวเนาะซึ่งเขาเล่นโซโล่ผ่านนะครับ โดยการใช้ทีมที่เห็นตรงนี้เลย นั่นเองนะครับ หลักๆ มันจะเป็นตัวสีเขียวในการลง เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยแล้วกันครับ ว่ามันหาจากไหนได้สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ หลักๆเลย ID เนี่ยจะต้องเลเวล25 ก่อน เดี๋ยวผมหาก่อนผมหาไม่เจอ ผมหาตัวละครผมหาทางไปไม่เจอ มันนี่ครับ trial นะครับ เป็นบันไดงูนั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าเขาเอาอุน damage ตัวเดียวเลยครับ ที่เหลือก็เอาอูริวลดเกราะนะครับ แล้วก็เอาตัว 3 ดาวไปวางกัน stun นั่นเองครับ ก็คือหลักๆเลยเขาใช้อุนคิโอล่าในการผ่านด่านเลยนะครับ แล้วก็เอาอูริวนะ ย้ำว่าอูริวไปตี เพราะว่ามันเป็นตัวละครประมาณเท่าไหร่นะ 3 ดาวหรือ2 4 ดาววะหรือ 3 ดาววะเออประมาณนั้น เอาอูริวไปลดเกราะเพราะว่ามันตีเร็วแล้วมันสามารถลดเกราะได้ง่ายนะครับ แล้วตัวที่มันมีการ stun เนี่ย เอาตัวละครกากๆนะครับ ตัว 3 ดาวอ่ะเอาไปวาง stun ก็คือ damage อุนคิโอล่าตัวเดียวเหลือๆเลยนะครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ ผมต้องพูดอย่างนี้ฮะ เหตุผลเพราะว่าด่านการลงเอาเอสเดเนี่ยมันมีธาตุอยู่ครับ ซึ่งธาตุของด่านมันเป็นน้ำแข็งนั่นเองครับ และแน่นอนครับ ด่านน้ำแข็งเนี่ย การใช้ตัวละครชนะทางก็คือตัวสีเขียว มันจะตีชนะทางตัวธาตุน้ำเงินนั่นเองครับ ดูยังไงล่ะ แน่นอนฮะ อุนคิโอล่าที่มีอยู่เนี่ยมันมีบอกอยู่แล้วครับ อย่างเช่น green green จะทำ damage ใส่ตัว blue หรือว่าธาตุน้ำแข็งแรงขึ้น 100%หมายความว่ามันโจมตีแรง 2 เท่านั่นเองครับ จาก damage ที่คุณเห็นตรงนี้ 1,200มันก็จะกลายเป็น 2,460 นั่นเอง หรือว่าถ้าอัพตันประมาณ 10,000 20,000 ย้ำนะ ถ้าอัพตันประมาณ 1 20,000 มันเท่ากับตี 40,000 นั่นเอง เท่ากับว่า damage มันตึงมันโหดมากๆนะครับ หมายความว่าตัวละครอุนคิวล่าที่ผมบอกทุกคนหาตั้งแต่ต้น มันได้ใช้ใน end game ตรงนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ เพราะว่าการหา Esdeath คือด่าน end game นะครับ โอเคไหมด่าน end game ที่คุณจะต้องมาเอาแล้วคุณอยากได้ Esdeath ที่ผมจะรีวิวนะตอนนี้ให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นยังไง แล้ว Esdeath มันเป็นตัวระดับ Unborn นะเว้ย Unborn ตัวระดับเดียวกับตัวละครที่เรียกว่าโคคุชิโบเลยนะครับ ตามนั้นเนาะแล้วก็ตัวละครมีโอกาส drop 1%ในนี้นะฮะเราก็ต้องมาดูแล้วแหละว่ามันเก่งยังไงในนะตรงนี้แล้วเขาเหมือนจะพร้อมให้ผม EVO ด้วยเอาเขา EVO ไปแล้ว ไม่มีปัญหา แต่จาก damage ที่เห็นตรงนี้เนี่ย แรงมาก 1,900 เลยนะ ระยะ 16 speed 4 คล้ายๆโคคุชิโบเลย damage วางต้นๆ ประมาณนี้เหมือนกัน ระยะก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวละครและตัวละครทำอะไรได้ล่ะ ความสามารถคือ stunner ครับ คล้ายๆตัวละครอย่าง ชื่อว่าอะไรวะ โกโจนะครับ ก็คือสามารถหยุดตัวละครได้นั่นเองครับ โกโจต้องอัพตันหนึ่งครั้งสุดท้ายในการที่มี skill กดถึงจะหยุด monster หรือว่าแช่แข็ง monster ได้ เอาง่ายๆว่าหยุดเวลาแล้วกัน ซึ่ง เอสเตฟเป็นตัวละครที่ 2 ของเกม ที่สามารถหยุดได้ด้วยเช่นกัน ตี full E ไหม เดี๋ยวไปดูกัน ผมเองก็ไม่รู้เช่นกันนะครับป่ะ let's go รีวิวตัวละครกันสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ย วันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับ โดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับ ลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก 20 บาทด้วยนะครับอ่ะวางตรงโอ้ย circle E ใหญ่มากนะฮะอ่ะผมขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกันนะฮะ circle วางใหญ่มาก S d วางได้ 4 ตัวนะฮะ ลงปุ๊บโดน stun ปั๊บ <laughs> ลงปุ๊บโดน stun ปั๊บ อย่างเดือดอะเนี่ยอ่ะ up ไปเลยเผื่อตีตัวแอร์นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเปิดเอฟเฟกหน่อยแล้วกันเนาะนี่ครับ ดูเอฟเฟกตัวละครหน่อยอู้อันนี้เหมือนจะอัพอะไรมาแล้วป่ะ ยังนะ มีแค่ stunner ตัวละครนะ ขออนุญาตปรับ last แล้วกันนะครับ ขออนุญาตปรับ last เพื่อดูตีฮิตเดียวป่ะ ฮิตเดียวนะ เหมือนจะ2ฮิตป่ะ โบะ2ฮิตนะครับ ลงน้ำแข็งแล้วก็น้ำแข็งละลายหรือระเบิดนะครับ ประมาณนั้น แล้วตัวละครตีไวนะ4วินาทีนะครับ เดือดมากนะ damage ก็ไม่แย่นะครับ Damage ไม่แย่นะ แล้วก็ถ้าเราหาตัวนี้อัพจริงๆ เอาจริงนะ ตัว Unborn ตัวเนี้ยดูไปได้ไกลกว่าโคคุชิโบตรงไหนรู้ปะมันหาง่ายในการอัพขั้นนะครับ เพราะตัวละครมันหาได้เรื่อยๆ แล้วมันคือการลงด่านถ้าคุณผ่านครั้งหนึ่งแล้วคุณก็มีโอกาสได้ตัวมาเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับโคคุชิโบเนี่ยมันต้องมีเพชรในการสุ่มอะเนาะ อัปเกรดกี่ขั้นวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ขั้น โอ้โหทำไมมันอัปเกรดไกลเยอะกว่าตัวอื่นเขาวะน่ะ อ่ะอัปเกรดกันหน่อยครับ ดู damage เนาะ damage ขึ้นช้ามากขึ้นน้อยมากเนาะนะฮะ แต่ AOE Circle ถือว่าตึงมากๆเนาะ ไม่ได้ตีแอร์นะครับ ตี ground นะ โอเค 3,500 แล้วก็ 4,400 นะครับ แล้วก็การอัปเกรดขั้นที่ 5 เนี่ย cooldown เพิ่มขึ้นนิดเดียวจริงๆนะครับ ก็จาก 4 วิเป็น 5 วิแหละ จาก Circle AOE ก็เป็น Circle AOE Attack เหมือนกัน แต่จะได้ท่ามาใหม่ก็คือ Snowball Drop นั่นเองครับ น่าจะเป็นน้ำแข็งก้อนๆใหญ่ๆลงมาทับหัวนั่นเองน่าจะแบบนั้น โบะ เอามาอัปเกรดขั้นที่ 6 นะครับ จาก 6,000 เนี่ยเป็น 7,500 นะครับ ระยะก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ speed เท่าเดิมนะครับ ต่อมาครับ อัพท่านี้เนี่ยระยะลดลงนะ ระยะลดลงแต่รูปแบบไม่ได้บอกว่าเป็นยังไงนะครับ damage เพิ่มขึ้นประมาณเกือบเกือบ 1,500 เลยนะครับ แล้วก็ cooldown เท่าเดิมได้ ability มาใหม่ก็คือ มาอะไรเนี่ยโมคาฮามาโมโมโวดาไอท่านี้เลย ท่านี้ที่น่าจะเป็น Full AOE ในตอน AA ครับ เป็นอย่างนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็น Full AOE นะ มันไม่ได้บอกนะครับ ตัวแอร์มายังไม่มาฟึบไม่ full อ่ะ เป็น circle ว่ะ เป็น circle นะฮะ ต่อมาเป็นลาย AOE นะฮะ การโจมตีเป็นลาย AOE แล้วเหมือนจะตีนานขึ้นกว่าเดิมก็ขึ้นประมาณ 1 วินาทีนะ damage จาก 9,000 เป็น 12,000 นะครับ อันนี้แล้วก็ได้ skill กดมาแล้วอันนี้โมคาฮาโดมานะครับ stop ศัตรูจุดศัตรูนะครับ ในระยะ 4 วินาที โอ้โกโจหยุด 3 ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดหรือ 4 วะ ผมจำไม่ได้ มีใครจำได้บ้างไหมโกโจหยุด 3 หรือหยุด 4 ผมจำไม่ได้วะ ประมาณนั้นละกันนะฮะ หรือหยุดเท่ากันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะอ่ะเอาเป็นว่าเราลองกดดูหน่อยสิ ว้าว อู้ cooldown เท่าไหร่ เฮ้ย cooldown ไวมาก ใช่ปะ cooldown ถือไวมากนะ แต่เดี๋ยวต้องลองขอลองขายก่อนผมยังไม่อัพตันนะ ผมขอลองขายว่ามันจะสามารถสแปมได้หรือเปล่า ไม่ต้องสแปมหรอก เดี๋ยววางตัวใหม่เอา สวยนะโกโจ3ใช่ไหมแสดงว่าตัวนี้ meta กว่าโกโจนะ เก่งกว่าโกโจครับ คือมันคือโกโจเวอร์ชันอัปเกรดอะ โอเคปะ มันคือโกโจเวอร์ชันอัปเกรดเว้ย แค่นั้นเลยคือโกโจอีโวแล้วอะมัน damage แค่ประมาณหมื่นต้นๆถูกไหมไอตัวนี้18,000เว้ย นะครับ มันประมาณนี้เลย มันคือโกโจเวอร์ชันอัปเกรดแค่นั้นเลยครับ เท่ากับว่า คือเอาจริงๆเนี่ยระยะมัน 34 ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราดูขั้นมันนะ มันจะมีขั้นอย่างนี้ อ่ะขั้นเนี้ยประมาณ 29 ใช่ไหมเอาขั้นนี้มาเป็น 23 เว้ยซึ่ง 23 มันได้ skill กดมา ซึ่งถ้าคุณอยากได้ skill กดอ่ะคุณก็ต้องอัพเพื่อลดระยะตัวเองลงมา แล้วถ้าคุณกดปุ๊บไอตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยจะโดนหยุด stop เวลาเป็นระยะเวลา 4 วินาที ซึ่งโกโจใน 3 วินะครับ เหมือนเดิมเลย ก็มันแล้วแต่ความสามารถนะครับ ถ้าคุณอยากได้ความสามารถในการ support อัพขั้นนี้พอเพื่อเอา skill กด ถูกปะแต่ damage มันน้อยนะ 9,000 แต่ก็ราคาถูกกว่าโกโจอะใช้คำนี้แล้วกัน คือ damage ใกล้ๆโกโจ โกโจหมื่นต้นๆ damage แห่งการมัน2,000 แต่ว่าถ้าคุณอัพขั้นนี้อีกอันหนึ่งคุณจะ damage แรงกว่าโกโจชัดเจนเลยนะครับ แรงกว่าแล้ว แล้ว skill กดคุณก็ใช้ได้ ซึ่ง 2 ตัวนี้ skill มันไม่ทับกันด้วยนะครับ และสามารถสแปมได้ด้วยเช่นกันเนาะไอผมวางตรงนี้ก่อน โอเคนะประมาณนี้ผมว่าไม่กากนะครับคืออัพตันก็ได้หรืออัพไม่ตันก็ได้ซึ่งผมมองว่ามันคือตัวละคร support อยู่แล้วโดยปริยายนะครับ ก็ถ้าอัพตันก็เหมือนโกโจอะตีทางตรงแต่ถ้าคุณไม่อัพตันก็ damage มันน้อยไงพอจะเข้าใจใช่ไหม damage มันน้อยแล้วตัวละครมันวางได้4ตัวไงครับ เท่ากับว่าถ้าเล่นแบบตรงวิธีหรือว่าถูกวิธีจริงๆก็ควรจะวางประมาณตรงเนี้ยให้มันคุมวงไป ประมาณนี้เนาะสมมติผมอัพตันนะเนี่ยอันนี้คุมวงแล้ว เนี่ยคุมวงแล้วอันนี้ที่ผมวางนี่ไม่ใช่นะผมกะให้แบบเวลามอนหลุดอะให้มันตีทางตรงยาวๆโอเคไหมประมาณนี้นะครับมันก็พูดยังไงดีอะมันก็ เป็นตัวละครที่น่ามีครับ must have ใน ID เหมือนกันคือ must have กับโกโจเข้าใจปะคือโกโจเนี่ยเท่ากับว่าการมาของตัวเนี้ยโกโจมึงไม่ต้องหาเลย skill global ไหมไม่ อ่ะกด1ตัว อีกตัวหนึ่งรออยู่เห็นปะ อันนี้ติดอยู่ต้องรอให้นาฬิกาบนหัวหายไปก่อนนี่คือสูตรนะแล้วก็วิธีถ้านาฬิกาบนหัวหายปุ๊บกดอีกรอบหนึ่งได้ ปุ๊บเห็นปะมันจะได้ต่อก็เหมือนภาคแรกเหมือน All Star เลยมันไม่ global นะเข้าใจปะแล้วก็การวางซ้ำๆตัวละครก็เหมือนกับการ spam skill ได้ด้วยเช่นกัน ประมาณนี้เท่ากับว่าโกโจตก meta ครับ ถ้าเดียวโกโจได้เหรอโกโจน้ำแข็งเหรอ ตก meta โกโจอยู่ดีๆมึงก็ตก meta เลยเหรอ มันหยุดเพื่อนไหมอ่ะ test ทดลองฮะ อ่ะ test ทดลองเลยนะฮะ ฟึบ ไม่หยุดนะครับอิจิโกะก็กระโดดตีเซโร่เหมือนเดิมนะครับไม่หยุดนะแต่เพื่อนคนอื่นผมไม่รู้แต่คือชัดเจนเลยการมาไอตัวเวนเนี่ยโกโจแม่งยังไม่ทันที่จะ เรียกว่าไงดีโกโจแม่งยังไม่ทันที่จะแบบได้เฉิดฉายก็ตก meta ซะแล้วนะฮะเรียบร้อย แม่งชัดเจนเลยการมาของ SD ซึ่งมันเป็นตัวละครอีกขั้นหนึ่งที่คุณต้องไปหาใน Trial นะครับ Trial ที่ 1 ใช้ตัวละครอย่างอุคิโอล่าตัวเดียวเป็น damage นะครับย้ำอีกทีนะวิธีการลงผมพูดวิธีการลงได้แต่เดี๋ยวผมจะพยายามลงให้ดูแต่ผมขออุคิโอล่าก่อนละกันเนาะนะครับอุคิโอล่าตัวเดียวเป็น damage นะครับแล้วใช้อูริวนะครับอูริวคือตัวในเรื่องของ breach เลยนะเอามาลดเกาะหรือว่าทลายเกาะทำให้อุคิโอล่าเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมีตัวละคร3ดาวอีกสักตัว2ตัวก็ได้ครับเอาไปป้องกันให้มอนมัน stun แค่นั้นเองที่เหลือ สบายเท่ากับว่าเขาเล่นประมาณ3ตัวอุนคิโอล่านะครับอูริวแล้วก็ตัวตังจบ3ตัวเขาสามารถเล่นโซโล่ผ่านได้เลยนะครับแค่นั้นเอง จบแค่นั้นนี่คือสามารถ solo trial ได้แล้วผมจึงอยากได้มากๆเลยนะสำหรับอูคิโอล่าหมายความว่าถ้าคุณเล่นกันหลายคนย้ำนะถ้าเล่นกันหลายคนอุนคิโอล่าทุกตัว จบเลยอูคิโอล่าคนละตัวจบเลยนะครับน่าจะเล่น trial ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอันนี้พอจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นแล้วเนาะโอเคประมาณนี้แหละฮะ รีวิวตัวละครในครั้งนี้ยังไงก็ขอบคุณคุณ XI มากๆเลยนะครับหรือว่าคุณ AJMC7 นะครับที่เอาตัวละครมาให้รีวิวนะสำหรับตัวนี้ทำให้เห็นภาพอย่างชัดเจนเลยครับว่าโกโจยังไม่ทันได้เล่นก็ตก meta ซะแล้ว เรียบร้อยครับสำหรับ SDS ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นตัวละครที่ควรหามากๆ เพราะว่า skill กดก็ 4 วิแล้วโกโจเพียงแค่ 3 วิเองนะครับ แล้วโกโจรู้สึกจะ cooldown 60 วิด้วยมั้ง ไม่ชัวร์ผมจำไม่ได้นะว่าเท่าไหร่ แต่แค่ว่ามันสลุดเอ้ยมัน slow ได้ มันหยุดเวลาได้ 4 วิเนี่ย เท่ากับยังไงมันก็ meta เพราะหยุดได้นานกว่าตั้ง 1 วินาทีนั่นเองนะครับ ส่วนรูปแบบการโจมตีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนโกโจแหละ แต่ว่า damage ก็แรงกว่าทุกอย่างก็แรงกว่า เป็นตัวละครแบบ unborn ด้วย ซึ่งไม่ต้องใช้เพชรหา ย้ำนะ ไม่ต้องเสียเพชรในการหาเลย แค่คุณมีอูคิโอล่าเป็นตัว damage คุณก็สามารถหาได้แล้ว มันจบแค่นั้นเลยครับ โอเคเนาะ โอเค ตัวนี้เป็นตัว unborn ตัวแรกที่ควรทำตันเป็นตัวแรก เป็นตัว support ที่น่าจะได้เล่นในระยะยาวในครั้งหน้าๆนั่นเอง ส่วน path หรือว่าสิ่งที่มันควรปั้นที่สุดตัวนี้ มันจะเป็นเรื่องของระยะนั่นเองนะครับ มันเอาระยะเข้ามาเพื่อที่ทำการ slow ได้มากยิ่งขึ้น หรือว่าตีไกลได้มากยิ่งขึ้น มันไม่เน้น speed เพราะตัวละครนั้นมันตีเร็วอยู่แล้วนั่นเองนะครับ โอเค ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เอามาให้รีวิวมากๆ แล้วก็ยินดีด้วยในการผ่านด่านนี้ไปแล้วนะครับ ประมาณนี้